สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Tubtim Family นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะคะ เย้เย้เย้วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปไขปริศนาเรื่องงงๆในเกมซากุระ Ep ที่สองนะคะ ใครที่รออยู่ก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้แล้วนะทุกคนวันนี้นะคะ เราไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วก็มีไอนิดนึงเนาะ <coughs> ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องแรกกันเลย ทำไมห้องหอพักแห่งนี้ถึงเข้าไม่ได้ทุกห้องเลย เพราะว่าอะไรกันใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน ไปเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน <coughs> ทำไม บ้านรูปหัวใจแห่งนี้ถึงไม่มีเจ้าของและไม่มีใครมาอยู่เลย และบ่อน้ำพุแห่งนี้ไม่มีใครมาดูแลทำไมมันถึงรอและดูแบบน้ำใสอยู่ตลอดเลยอะ คือแบบมันเป็นไปได้ยังไงคะและแถมยังมาตั้งบนภูเขาอีกเนี่ย เรื่องที่สาม <coughs> ทำไม ที่นี่มันคือที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนแต่ว่ามันแบบภูเขาอีก เรื่องต่อไปนะคะทำไมโรงหนังแห่งนี้ถึงมีแต่หมีมาแสดงทำไมไม่มีคนขึ้นมาแสดงสักคนเลย และทำไมโรงหนังแห่งนี้ถึงไม่มีคนเข้ามาดูนอกจากเรา เรื่องต่อไปเลยนะคะทำไมเอ่อที่โบสถ์ถึงมีแต่คู่แต่งงานแค่คู่เดียวมาแต่งงานกัน และทำไมถึงมีแต่คนเดิมๆมาดูการแต่งงานนี้ แปลกอยู่นะคะทุกคน และที่นี่คือที่ไหน คือที่นี่นะคะไม่มีคนอยู่แต่จะบอกว่ามันใหญ่มากนะคะ น่าจะมีสามชั้นเลยเนาะทุกคน ซึ่งห้องก็สวยหรูหรามากอะทุกคนดูสิ ใครรู้นะคะว่าเจ้าของคือใครคอมเมนต์บอกด้วยนะ และทำไมนักมวยแห่งนี้ถึงไม่ยอมกลับบ้านกันเลย เพราะทุกคนดูนะมืดขนาดนี้เขายังซ้อมกันอย่างหนักซ้อมทุกวันไม่มีวันไปเรียนทุกคนดูสิเขาต่อยมวยอย่างหนักเลยอะ และทำไม ตอนกลางคืนผีหุ่นสีขาวถึงต้องวิ่งไล่คนไปทั่วที่เข้ามาในห้องศิลปะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเออมันเกิดมาจากอะไรถึงเป็นผีได้ และทำไมผีหุ่นสีทองในห้องนี้ถึงตีลังกา ทำท่าตีลังกา และตอนกลางคืนที่มีคนเข้ามา ถึงวิ่งไล่ตีเรา เขาเป็นอะไรทำไมถึงเขาได้ตุยแบบนี้นะคะทุกคน และอันนี้นะคะโครงกระดูกนะคะที่นั่งกินน้ำชาในห้องนี้นะคะ และมันมายังไงทำไมตอนกลางวันถึงไม่มีอ่ะทุกคน และห้องนี้มันคือห้องอะไรในชั้นสามห้องสุดท้ายของในเมืองซากุระนะคะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะ ว่ามันคือห้องอะไรเนาะไม่มีคนอยู่เลย และ <coughs> ที่ติดป้ายไว้หน้าโรงพักนี้มันคืออะไร และเขาคือใคร เขาประกาศตามหาคนหายตัวเหรอคะ หรือเป็นโจรเคยปล้นหรืออะไรคะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ทำไมร้านตัดผมถึงไม่มีใครมาตัดผมที่นี่เลย ทุกคนดูนะ เนี่ยเห็นไหม มีที่นั่งแต่ไม่มีใครแบบมานั่งเลยอ่ะทุกคนดูสิ แปลกเหมือนกันนะร้านตัดผมใหญ่ขนาดนี้ไม่มีคนมาตัดเลย และทำไมโรงพยาบาลแห่งนี้มีหมอหนึ่งคนพยาบาลสองคนถึงชั้นอื่นๆ เปิดไม่ได้ แต่ทำไมมีไฟออกมาจากชั้นอื่นและเออไม่มีคนไข้เลยค่ะทุกคนและโรงพยาบาลแห่งนี้ทำไมถึง เปิดไฟได้เองล่ะ เอ๊ะ น่ากลัวอยู่นะทุกคนไม่มีคนอยู่อะทำไม เออที่ขายรถแห่งนี้ถึงไม่มีคนมาซื้อเลย รถก็มีทั้งแลมโบมีสปอร์ตอะไรอย่างนี้ทุกคน มันน่าสนใจมากนะ แต่ไม่มีใครเดินเข้ามาซื้อเลยแม้แต่สักคนนะคะ และทุกคนดูนะ มีที่นั่งเต็มไปหมดแต่ไม่มีคนมาซื้อและไม่มีคนมาเซ็นสัญญาสักคนเดียวเลย แล้วก็มีพนักงานอยู่แค่สองคนนะคะ ทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงคะทำไมถึงไม่มีคนมาซื้อเลย และตรงนี้ทำไมถึงมีไอตัวสีฟ้าๆแล้วก็ไอตัวสีเหลืองๆนะคะ มาเต้นยัดยัดยัดอยู่ตรงนี้ เขามาทำอะไรกันทำไมเขาถึงมาทุกวันเลย ทุกคนดูสิ มันคือการแสดงอะไรก็ไม่รู้นะคะ จะมาช่วงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา ถึงสองทุ่มหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเขาวงกตก็มีอีกนะคะ แต่เขาไม่ใช่สีเหลืองเขาเป็นสีขาวนะ เรามีขาวเหลืองเนาะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาทำอะไรกันที่เออสนามเด็กเล่นแห่งนี้เนาะ <coughs> ขอไปค่ะไอนิดหน่อย และทำไม เอออู่ซ่อมเรือหรือเขาเรียกว่าอะไร อู่เรือเหรอ น่าจะใช่นะคะ ท่าเรือเออท่าเรือทำไมถึงไม่มีคนมาขับเรือล่องเรือสักคนเดียวเลยค่ะทุกคน ก็แอบงงอยู่นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Tubtim Family ด้วยนะคะ ใครใครที่ไขปริศนาได้ก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเจอกัน